นี่มอเตอร์ของหม้อน้ำรถยนต์นะครับเราก็มาแกะเอาเอาแต่มอเตอร์มันก็มาเชื่อมเหล็กตัวนี้ใส่ ตัวนี้ใส่ใส่กับ ใส่กับมอเตอร์ปลายมอเตอร์เพราะเขาเฮ็ดมาสั้น มาเชื่อมเหล็ก ใส่ หรือตัดเอาคอพัดลมเก่าก็ได้ นี่ครับ ใส่ใบพัด ผมนี่ก็เฮ็ด เข้าไว้เถอะผมถ้ามีน็อตมีหยังก็ใส่ไว้ ผมเนี่ยเอาลวดมัดไว้เอา นี่เฮ็ดบ่ยากดอก ตัวต่อมันก็สายต่อมันเขาก็เฮ็ดมาแล้วนะครับ นี่ ต่อสายใดก็ได้ สาย แค่นี้แหละครับแล้วบัดนี้ มันหมุนไปซ้ายไปขวา เราก็ พัดลมหม้อน้ำมันหมุนไปซ้ายไปขวาเราก็กลับปลั๊กเอากลับปลั๊ก ให้มันหมุนไปขวามันก็สิเย็น หน้าตามันก็สิออกมาเป็น นี่ล่ะมอเตอร์ตัวที่หม้อน้ำรถยนต์